สวัสดีครับ เจอกับผมสมชัยเรซซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ คราวนี้ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ที่ว่า สายพานชามหน้านะครับ ขึ้นสูงเกินไปครับ แล้วก็ ชามสไลด์หลัง มันลงต่ำเกินไปครับ ลงต่ำเกินไปทำให้ ออกตัวอืดครับ ออกตัววิ่งอืดครับผม สาเหตุ มันเป็นเพราะอะไรมาเรามาดูกันครับ ที่ผมเกริ่นไว้แต่คลิปที่แล้วครับผมน่าจะเป็นที่ เม็ดครับ เม็ดไม่ตรงรุ่นครับ ก็คือเม็ดมัน สูงมันใหญ่เกินไปครับ มันสูงเกินไปครับผมมาดูกันว่า มันจะใช่หรือเปล่าครับผม รหัส ชามตัวนี้ครับ 4DO ครับ หรือว่า 4DO ครับ นี่ครับ เป็นมีฟีโน่ตัวแรกครับ มันจะใช้ ชาม ไม่เหมือนกันกับ มีโอนะครับ จะไม่เหมือนใช้ชามไม่เหมือนกันกับมีโอ ตัวเหมือนกันครับ แต่ว่าใช้เม็ดชามเนี่ยครับ แล้วก็ตัวประกับ เม็ดเนี่ยครับ มันจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูครับ ว่าของมีโอกับของฟีโน่ตัวแรกเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ นี่ครับ จะเอาชามของมีโอ ตัวแรกครับ หรือว่าของมีโอครับ มีโอแล้วก็ ฟีโน่ตัวหลังๆมาก็จะใช้ ชามรหัสนี้ครับนี่ครับ 5VV หรือว่า 5VV ครับนี่ครับประกับก็เหมือนกันครับ กับก็จะใช้ของ 5MX ครับ หรือจะใส่ด้วยกันกับ Novo ก็ได้ครับ มีโอ แล้วก็ฟีโน่ตัวเก่าๆตัวหลังๆครับ ตัวหลังๆไม่ใช่ตัวใหม่ๆครับไม่ใช่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกครับ นี่ครับมันจะไม่เหมือนกันครับ มันจะต่างกันอยู่ มันจะโก่งเยอะโก่งน้อยอยู่ครับ จะมีรหัสไม่เหมือนกันด้วยครับ ชามก็ไม่เหมือนครับ เม็ดชามก็ไม่เหมือนครับเห็นไหมครับ มันจะลึกกว่ากันครับ 4DO หรือว่า 4DO เนี่ยจะลึกกว่าครับ อันนี้จะตื้นกว่าครับ 5VV นี่จะตื้นกว่าครับ นี่ครับต่างกันครับ ถามว่าจะใส่กันได้ไหม ใส่ทดแทนกันได้ไหมใส่ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะ เอาชุดนี้ใส่ครับ เอาชุดตัว ของมีโอนะครับ 5VV เนี่ยใส่ครับ โดยการใส่เม็ดครับ เม็ดเดิมครับ มันจะเล็กครับเห็นไหมครับ มันเล็กนะครับ เม็ดเดิมมันจะเล็กครับ แต่วันนี้เม็ดนี้ก็เสียแล้วครับ เป็นเหลี่ยมหมดแล้ว คือต้องเปลี่ยนครับ แต่นี่มันคือมาสาธิตให้ดูก่อนครับ เอามาสาธิตให้ดูครับ ว่าสายพานมันจะเป็นยังไงครับผม ว่าการวิ่งของสายพานมันจะดีขึ้นไหมครับ แต่ว่าชามใบพัดนอกครับ ตัวนี้ครับ จะใช้ด้วยกันได้ครับ จะใช้ด้วยกันกับ 5VV หรือว่า 4DO ได้ครับ หรือว่า มิโอหรือว่าฟีโน่ตัวแรกก็จะใส่กันได้ครับ ตัวเดียวกันครับ มาดูกันครับ ว่าสายพานมันจะดีขึ้นป่ะ มันจะวิ่งปกติดีขึ้นไหมครับ ออกตัวมันจะทำให้ไม่อืดครับ นี่ครับ มาดูกันครับ ตายให้ดูครับ เห็นไหมครับ สายพานมันจะต่ำลงไปครับ สายพานหน้า ชามหน้าจะต่ำลงไป แล้วก็ ข้างบนก็จะสูงขึ้นมาครับ ก็จะทำให้การออกตัววิ่งดีขึ้นครับผม นี่คือ อีกสาเหตุหนึ่งครับที่ รถ มิโอหรือฟีโน่ออกตัวช้าครับ มันก็มีการ บางทีก็มีการช่างก็มีการสลับสับเปลี่ยนกัน ไม่ถูกต้องครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบโดยเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมี คลิปสาระดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ